Power Amp soundmilan นะครับรุ่น เอ วี สามสามสี่หนึ่ง นะครับตัวนี้เป็นรุ่นใหม่นะครับตัวใหม่จาก soundmilan เลยหน้าตาสวยงามแบบนี้เลยนะครับตัวนี้นะครับมีปุ่ม Volume Music แล้วก็ปุ่ม Volume ไมโครโฟนจะแยกนะครับจะเป็นปุ่มใหญ่เลยนะครับผมตัวนี้นะครับมีปุ่มโหมดให้เลือกนะครับกดปุ่มเปลี่ยนบลูทูธ เอฟ เอ็ม Line In ตรงช่องตรงปุ่มนี้เลยนะครับสามารถเสียบไมค์ได้ สอง ช่องนะครับมีปุ่มครับปรับร่องเสียงได้ถึง สิบ ร่องเลยนะครับผมตัวนี้นะครับมี AUX Line In และก็ Line Out นะครับมีเสาอากาศให้แบบนี้เลยนะครับผมแล้วก็สามารถต่อลำโพงได้ข้างละตัวซ้ายขวานะครับ ตัวนี้พิเศษนะครับสามารถเล่นแบตเตอรี่ สิบสอง โวลต์จากแบตเตอรี่ได้นะครับเชื่อมโทรศัพท์มือถือต่อกับบลูทูธนะครับกับแอมป์ตัวนี้โดยตรงได้เลยนะครับและยังสามารถใช้สาย หนึ่งออกสองนะครับผ่านช่อง AUX นะครับแล้วก็เชื่อมต่อผ่านทีวีนะครับก็เอาเสียงออกจากทีวีได้เลยนะครับสอบขับลำโพงดอกขนาด สิบห้า นิ้วให้ฟังกันนะครับไปชมกันเลย